นี่ได้ห้องสุดเก๋นี่เรือนนี้เลยครับบ้านพักสบายใจโอ้ดูบรรยากาศข้างในสวยนะนอนได้ 4-5 คนอัดกันได้เลย นี่ดูภาพ จะเป็นพัดลมครับที่นี่อากาศดีครับออกแนว ชายป่าบ้านทุ่งอากาศไม่ต้องกลัวร้อนเย็น ผมรับรองเลย
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยนี่มึง แล้วขอโทษแล้วใครมาที่เนี่ยถ้าจะเข้าห้องน้ำมึงคิดให้ดีหลัง6 โมงอย่าเข้า
ทำไมวะ
ขอท้าเลยขอท้าระวัง
ยุงกัด
ไม่เชื่อมาลองดูครับไม่เชื่อมาลองดู ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะคุณมีชุดหมูกระทะนะตั้งเตาอั้งโล่ไฟไม่ร้อนมาก กินสบายๆตรงนี้ถ้าไม่ก็เรื่องของเขาเราไม่รับผิดชอบ เรากลับเราหนีอย่างเดียว
จากด้วย ราคาจากด้วย <laughs> ไม่ง่ายเลย
อันนี้เป็นหลังคาจาก เชื้อเพลิงอย่างดี หมูไม่สุกหมูไม่ไหม้ก็
ดึงเอา <laughs> ดึงเอา
ดึงเอา ใช้ได้ แต่ดีครับโอ้โหบรรยากาศ สุดยอด นี่นะถ้าหน้าน้ำนะคุณจะเห็นนี่ บ่อบัวนี่เต็มเลยโอ้โห คนนี่ใครที่ มีความรักอกหักก็
โดด <laughs> โดด
โดดเอา โดดเอาเลยครับ
ไม่ต้องขึ้น
จอไม่ต้องขึ้น เนี่ยมีเรือนมีชานเนี่ย โอ้โห ความ เรือนสวยนี่ต้นไม้ ร่มเย็นกลางวันไม่ต้องกลัวร้อนมาก นั่งดีดกีตาร์สัก10 เพลงสบายเลย ลุงเขา request มา โอ้โหฟ้าแม่งสวยจริง นี่ดู มุม HDR อยู่ปะเนี่ย อ้าวนี่ดูถ่าย 1 2มุมนี้นะ
ได้ปะ
ได้ เดี๋ยวอุ้ยโอ้
อุ้ย มาชนทำไมเนี่ย
เอาหน้ากูเหมือนกับช่างภาพที่โดนอ๋อ
กูกลัวไม้มันหักอะตอนนี้
มันเห็นแผงโซล่าแต่ก็ได้
ก็
ได้อารมณ์อยู่ได้อารมณ์อยู่
ได้อารมณ์นะนี่ถ้าเย็นๆนะ
มันได้ อารมณ์
อารมณ์เปรียวๆ
1 2
กลัวไม้จะหักมากเลยไม้มัน
มันไม่ HDR นี่หว่ามันย้อนแสงอะ
ก็จิ้มมาที่หน้าดิปะ
จิ้มมาแล้วไหนได้
จิ้มไปที่ขอนี่จิ้มไปที่จุดดำๆมึงไปนั่งดิ
มึงทำไม่เป็นอ่ะ
ก็ HDR มันจิ้มหน้ามันไม่ขึ้นว่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
มันย้อนแสงอยู่แล้วตรงนี้แดดข้างนอกมันแรงมาละ
มันย้อนแสงอยู่ มาเจ้าของ
เจ้าของ
นี่มึงต้องจิ้มไปที่จุดดำเห็นปะหน้ามันก็จะไม่มี
เออว่ะแสงโซลาร์เซลล์จริง
ต้องจิ้มไปที่ไม้ว่ะเล็ก
ต้องเทียบแสงแล้วก็มาถ่ายหน้า ปลาจีนปลาจีน มาจาก พ่อดุก แม่ติ๊ก
ไปไหนแล้ว
เอามึงไปไหนเนี่ย
หนองมหาดอ่านรายชื่องงเปิดหรืออยากรู้ว่าเขาเขียนรายการแป้ง55ทอม
อ๋อ
อะไรลอตโต้
ชื่อว่ามาทัวร์นี่แล้วใช่ไหม
พวกทอมลอตโต้ ปอป๋องนี่อ๋อพวกนี้เขามาเขียนกันว่าเคยมาเยือน ถ้าเขาเขียนเป็นพวกอะไรนะเป็นคอนเทนต์เป็นช่องของตัวเองก็มาเขียนเป็น channel ตัวเอง เนี่ยหมูมดมา
มันเหมือนแบบในหัวมันจะคิดเรื่องงานตลอดกูเพราะว่าที่กูสังเกตเห็นเพราะอะไรไหมมันนั้นอ่ะมันคิดจนขนาดว่า มันกลับจากลาวแม่งไม่ยอมสแตมป์ พาสปอร์ตอ่ะจนกูข้ามมาแล้วอ่ะมันจะต้องนั่งรถข้ามกลับไปฝั่งลาวเพื่อเป็นสแตมป์พาสปอร์ตอ่ะ มึงก็ดู ก็แบบบางทีแบบคิดงานจน
ช่วงนั้นดูดใช่ไหม
ดู ไม่ได้
ดูดหรือดื่มช่วงนั้นดูดหรือดื่มถ้าจะลอย
กลับมาจากไอ้เนี่ยแม่งข้ามถนนอ่ะหัวกูก็รู้เลยว่าแม่งคิดเรื่องงานหรือคิดเรื่องอะไรไม่รู้อยู่
ก็ดีแล้วไงคิดเรื่องงาน
ก็ลอยไปหน่อยอะไรเงี้ย
ใคร
ไอ้เล็ก
ดูดเยอะไม่ใช่อะไรดูด
ดูใช่ไหม
เออดูดใช่ไหม
ดูก็บอกมา ลอย